ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยครับ อยู่กับผมไอแมนคุงนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาสอนทำให้ CG ของเกมเรานะฮะ ที่มันไม่มีซับไทยเนี่ยให้มีนะครับ โดยการเข้าไปที่นี่นะครับ ตัวโปรแกรมนะฮะให้คลิกขวา อันสุดท้ายครับ คลิกลงไปแล้วก็ Open File นะครับ ข้างบนสุดไปที่ตัวเกมนะครับ ข้างบนสุดเช่นเคย แล้วก็โฟลเดอร์ไฟล์โฟลเดอร์อันนี้นะฮะ แล้วก็วิดีโอครับ ให้มาคลิกตรงนี้นะครับ อันสุดท้ายนะครับ แล้วก็จับ เราจะเห็นไฟล์พวกนี้หมดเลยนะฮะ แล้วก็จับไฟล์1ไฟล์นะครับ ให้ Ctrl A นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็แตกไฟล์ลงที่นี่ แตกไฟล์ลงที่นี่นะครับ ย้ำนะครับ ถ้าใช้ตัวอื่นมันอาจจะสร้างโฟลเดอร์มาทับอีกทีหนึ่ง จะทำให้ซับไทยของเรามองไม่เห็นใน CG นะครับ หลังจากนั้นก็เข้าเกมครับ ปกติเลย และเราก็เล่นเกมปกติเนี่ยฮะ นี่ผมเล่นผ่านไปแล้วก็ผมจะเอาล่าสุดให้ดูว่ามันขึ้นไหม
砕けろ
ก็ขึ้นนะครับ
一社。
ก็สำหรับมือใหม่นะฮะที่ยังไม่รู้ว่ามันทำยังไงนะฮะ ก็ลองคลิปนี้ไปใช้ดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ